สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาแจกสูตรขนมดอกจอก เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะให้ฟังเสียงค่ะ สูตรที่ให้ในวันนี้กรอบอร่อยลงตัวไม่อมน้ำมัน พร้อมบอกเคล็ดลับวิธีเก็บให้ได้นาน 1 เดือน โดยที่ขนมของเรายังกรอบอร่อย เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมกันก่อนค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ จากนั้นเตรียมชามผสม เสร็จแล้วใส่แป้งข้าวเจ้า ในวันนี้เราใช้แป้ง 3 ตัวนะคะ จากนั้นใส่แป้งมัน แป้งสาลี สำหรับในส่วนของตัวแป้ง เดี๋ยวเราจะแปะพิกัดไว้ให้ในตะกร้านะคะ น้ำตาล ในวันนี้เราใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ หรือใครจะใช้เป็นน้ำตาลอย่างอื่นก็ได้ ความหวานสามารถปรับได้ตามความชอบค่ะ เสร็จแล้วใส่เกลือ พอใส่ส่วนผสมที่เป็นของแห้งลงไปเสร็จ เราก็จะคนผสมให้เข้ากันดีเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมัน สำหรับในส่วนของตัวน้ำมัน เราจะใส่ลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อไม่ให้ขนมของเราอมน้ำมัน จากนั้นใส่น้ำเปล่า น้ำปูนใส สำหรับวิธีการทำเราก็ได้จัดทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็สามารถกดดูได้ค่ะ สำหรับอัตราส่วนผสมนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ใต้คลิป สามารถกดดูได้ตรงคำว่าเพิ่มเติมค่ะ เสร็จแล้วใส่หัวกะทิ ในวันนี้เราใช้เป็นหัวกะทิกล่องสำเร็จนะคะ ก็จะมีความเข้มข้น เราจะใส่น้ำเปล่าลงไปด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็คนผสมให้เข้ากันดีเล็กน้อยค่ะ สำหรับในส่วนของกะทิ ถ้าใครไม่มีกะทิกล่องสำเร็จก็สามารถใช้เป็นกะทิคั้นสดได้ จากนั้นก็ใส่ไข่ไก่ เสร็จแล้วก็ตีให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะคนผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดี จากนั้นค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ใช้ตะกร้อมือคนผสมจนเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมากรองผ่านกระชอนตาถี่ค่ะ ทำแบบนี้จะช่วยทำให้เนื้อแป้งของเราเนียน พอกรองแป้งเสร็จเราก็จะพักแป้งไว้ 15 นาที เพื่อให้แป้งของเราได้อิ่มน้ำค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พักแป้งครบเวลาแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำช้อนมาคนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีก่อน เพราะในขั้นตอนนี้เราพักแป้งไว้นาน ตัวแป้งอาจจะตกตะกอนค่ะ สำหรับในขั้นตอนการทอดแป้งเราก็จะใส่งาดำลงไปด้วยนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ หรือใครจะใช้เป็นทั้งงาดำแล้วก็งาขาวก็ได้ค่ะ สำหรับงาที่ใช้ในวันนี้เราใช้เป็นงาดำดิบค่ะ ก็ใส่ลงไปได้ตามความชอบนะคะ แต่อย่าใส่เยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าจะทำให้ตัวขนมของเรามันดำเกินค่ะ หรือถ้าใครทำทานเองนะคะ ชอบเยอะๆ ก็ใส่ลงไปได้ตามความชอบเลยค่ะ ของเราก็จะใส่ลงไปเล็กน้อยประมาณนี้ก่อนนะคะ ก็จะทยอยใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปทอดกันเลย สำหรับในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งน้ำมันรอแล้วนะคะ ในส่วนของตัวพิมพ์ก็แนะนำให้แช่ลงไปกับน้ำมันเลยค่ะ ส่วนการใช้ไฟนะคะ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟกลางค่อนแรงนะคะ ก็ให้ใช้น้ำมันที่ร้อนเท่านั้นในการทอด ถ้าน้ำมันยังไม่ร้อนนะคะ ไม่แนะนำให้จุ่มพิมพ์ลงไปในขนมนะ เพราะว่าจะทำให้ตัวแป้งของเราไม่ติดพิมพ์ค่ะ โอเคค่ะ พอน้ำมันของเราเริ่มร้อน ตัวพิมพ์ก็ร้อนดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาจุ่มในตัวแป้ง และในขั้นตอนที่เราใช้พิมพ์จุ่มลงไปในตัวแป้งนะคะ ก็อย่าจุ่มลงไปให้มิดพิมพ์ เพราะว่าจะทำให้ตัวแป้งของเราถอดไม่ออกค่ะ พอจุ่มลงไปเสร็จนะคะ ก็ให้เราทอดต่อไปนะคะ จนกว่าตัวฟองของขนมของเราจะหมดค่ะ พอสังเกตว่าตัวฟองขนมของเราหมดแล้ว เราก็จะถอดพิมพ์ออกแบบนี้ จากนั้นก็รอจนกว่าตัวขนมของเราจะสุกเหลืองดีได้สีตามต้องการค่ะ และในขั้นตอนนี้ถ้าเราสังเกตว่าตัวพิมพ์ของเราเริ่มร้อนนะคะ เราก็จะนำมาจุ่มกับตัวแป้งเหมือนเดิม ก็ให้เราจุ่มลงไปประมาณนี้นะคะ อย่าจุ่มให้มิดพิมพ์นะ เดี๋ยวตัวพิมพ์จะถอดไม่ออกค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นก็ให้เราใส่ลงไปทอดนะคะ ถ้าสังเกตว่าขนมชิ้นแรกที่เราจุ่มลงไปนะคะ ก็ให้เรากลับด้าน ถ้าเริ่มสุกแบบนี้ก็ให้เรากลับด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปพักไว้ในพิมพ์ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ในวันนี้เราใช้เป็นถ้วยตะไลแบบนี้นะคะ ก็ให้เรานำตัวขนมมาวางพักไว้แบบนี้ค่ะ สำหรับคนไหนที่ไม่มีพิมพ์ตะไลแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้เป็นภาชนะอย่างอื่นได้ อันนี้ก็ใช้ตามสะดวกที่ตัวเองมีเลยค่ะ พอเราวางขนมเสร็จนะคะ จากนั้นก็จัดทรงให้เรียบร้อย แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็จะกดตัวขนมเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ขนมของเรามีความสวยงามค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราก็จะจุ่มตัวแป้งไปจนกว่าจะหมดนะคะ เสร็จแล้วค่อยมาดูกันค่ะ สำหรับในขั้นตอนการที่เราก่อนจะจุ่มแป้งนะคะ ก็แนะนำให้คนตัวแป้งก่อนทุกครั้งนะ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีทำขนมดอกจอก สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่าย ที่สำคัญขนมของเรากรอบอร่อยและเก็บได้นาน สำหรับเคล็ดลับที่ทำให้ขนมของเรากรอบและเก็บได้นาน แนะนำให้ใช้เป็นน้ำปูนใสนะคะ เพราะน้ำปูนใสจะช่วยทำให้ขนมของเรากรอบและเก็บได้นานค่ะ และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือจะต้องใช้เป็นน้ำมันใหม่เท่านั้นในการทอด น้ำมันจะต้องใช้ 1-2 รอบค่ะ เพราะว่าจะทำให้ขนมของเราเก็บได้นาน ไม่เหม็นเหินน้ำมันค่ะ อันนี้ก็คือสำหรับใครที่อยากจะทำขายนะคะ แต่ถ้าใครที่ทำทานเองก็แนะนำให้ใช้น้ำมันใหม่ด้วยนะคะ จะได้ปลอดภัยต่อสุขภาพ สำหรับวิธีการบรรจุภัณฑ์นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน ใครจะใช้เป็นถุงแบบเราก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะพิกัดไว้ให้ในตะกร้าค่ะ หรือใครจะใส่เป็นกระปุกก็ได้ อันนี้ก็เอาตามความชอบเลยค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ